หลายๆคนก็ไม่รู้วิธีหา Line ID ของตัวเองนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับ ให้เราเปิด Line ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่หน้าหลักนะครับอ่าแล้วก็กดตรงรูปเฟืองนะครับ รูปเฟืองจะอยู่มุมบนขวานะครับ กดรูปเฟือง แล้วก็กดคำว่าโปรไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่า Line ID เห็นไหมครับ Line ID ของผมตั้งไว้แล้วว่าเอกสเต็ปซ่านะครับ ใครที่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็ไปตั้ง Line ID Line ID เนี่ยให้ตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ หรือตัวเลขก็ได้ ห้ามเว้นวรรคแล้วก็ห้ามใส่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้คนจะค้นหาเพื่อนจาก ไอ ดี Line เราไม่เจอนะครับ ต้องติ๊กด้วยนะครับ ต้องติ๊กด้วย แล้วก็เวลาที่มีคนถามว่า ไอ ดี Line เรานะครับอะไร ก็คือให้ให้บอกตรงนี้ไปเลยนะครับ